วันนี้ก็จะไปตัดปาล์มกันนะคะ ก็เริ่มเอารถออก วันนี้เอารถออกแล้วค่ะ แล้งฝนหยุดตกแล้วน้ำไม่ท่วม
วันนี้ไปตัดปาล์มนะคะ
แต่ปาล์มจะได้น้อยหน่อยเพราะว่าคราวก่อนเขา
เตรียม เครื่องอุปกรณ์
อาจจะ น้ำ ท่วมแล้วก็เน่า
หมวก
นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะเอาไปนะคะ
หมวก แล้วก็เอาพัดลมไปด้วยนะคะ นี่ก็หมวก ใส่หน้าอย่าง ต่อไปก็ ใส่ถุงเท้า หลายปีแล้วนะคะที่แม่น่าไม่ออกกล้องเพราะว่า พี่ พอเกษียณเสร็จก็ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าภูมิแพ้คือมาอยู่ที่ในพื้นที่ตรงนี้น่ะมันชื้นแล้วมันร้อนแรงแล้วก็ชื้นเลยก็เป็น ความ เป็นภูมิแพ้ก็ ไม่ได้มาออกกล้องหน้าไม่ค่อยได้มา พูดคุยกับเพื่อนเลยนะ นี่ก็เริ่ม จะออกกำลังกาย บริหารตัวเองกำลังกำหนดตัวเองให้ไม่เป็นภูมิแพ้ กินยาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ภูมิแพ้ลดลงแต่ ตอนนี้ก็ ฤดูฝนก็หมดแล้วนะคะอาจจะภูมิแพ้อาจจะไม่ค่อยมีแล้ว ก็ยากนะคะกว่าจะ มา เลิกเป็นภูมิแพ้คือไอแล้วก็นอนไม่หลับอาจจะเป็นเป็นเพราะว่าอายุเรามากขึ้นเลยหรือว่า เรามาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ปกติทำงานจะอยู่แต่ในห้องแอร์นี่ก็ เกษียณมาครบหนึ่งปีแล้ว ก็ปีปีที่สองจะเริ่มแข็งแรงขึ้นอาจจะปรับ กับสภาพแวดล้อม ที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ดีขึ้นค่ะ วันนี้ว่าจะไปตัดปาล์ม เตรียมพร้อมแล้วแต่ว่า มีน้องเขา ออกปากให้ช่วยไปขนปาล์มให้เขา ก็เลยต้องรอก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็ไปตัดปาล์มกันนะคะ ไปช่วยเพื่อนขอร้องไปช่วยก่อน แล้วก็ต้องหยุดพักอยู่ก่อนเดี๋ยว อาจจะเป็นตอนบ่ายแล้วค่ะ วันนี้ตอนเช้าก็เตรียมของไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ นี่ค่ะ รอยนาการนี้ร่ม ร่มเอาไปกลางเวลาเรานั่งพักผ่อน แล้วนี่เคียว สำหรับไป ตางโคน เผื่อมันรก เราตัดปาล์มยาก นี่ก็หมวก หมวกนะคะ ส่วนนี้คือ พัดลม เวลาเรานั่งพักแล้วก็ได้เปิดพัดลม จะได้ไม่ร้อนมาก นี่คือรองเท้า ใส่ถุงเท้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี้เสื้อ กันร้อน เสื้อแขนยาวกันร้อนนะคะ ออกไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะตอนนี้ นี่ก็กะหล่ำปลี นี่ก็ปักจำต้นหม่อนเมื่อวาน ว่าจะต้องเอาไปปลูกที่รั้ว ทำรั้วต้นหม่อน จำ นี่ก็ตัด ทุกวันเลยนะ ตัดเอาไปต้มข้าวต้มมาย่า ตัดทุกวัน มะเขือ ก็ อันนี้ต้นมะกรูดเนี่ยต้นมะกรูด เราเพาะไว้ เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก ต้นมะกรูด ดินตรงนี้เราก็ใส่ขี้วัวอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ไปซื้อปุ๋ย ก็ใส่แต่ขี้วัว ตรงนี้ก็ เพาะ มะเขือ มะเขือกำลังงอก ต้นมะเขือ กำลังงอกอยู่เลย ในนี้ เราปลูกแอปเปิ้ลไว้ ต้นแอปเปิ้ลอยู่ข้างใน เห็นไหม นี่ต้นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอยู่ข้างในนะคะ นี่ได้งอกขึ้นมาสองต้น ต้องเก็บไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็โดนทาก ถ้าไม่เก็บไว้ในขวด นี่ เราเก็บไว้ในขวด เพาะในขวด ตรงนี้ก็มีลูกขี้ปลาอยู่ลูกหนึ่งนะ รู้สึกว่านี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ขี้ปลา จะรอดไหม นี่ก็ต้นพริก รู้สึกว่าจะหมดอายุแล้ว จะตายแล้วเนี่ย ต้นทับทิม นี่ก็มะเขือ เมื่อวานเก็บไปแกง นี่ก็มะเขือ รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ พอฝนหยุดตก ต้นไม้ก็สดชื่นขึ้น ต้นทับทิม เนี่ยต้นทับทิมก็สวยขึ้น มะเขือ มีอีกลูกนึง ตรงนี้ก็มีมะเขือนะคะ นี่ เขือ เมื่อวานก็ถอนหญ้าตรงนี้ ต้นมังคุด ต้นมังคุด ส่วนต้นกล้วยตรงนี้เราก็ ตัดหมดแล้วนะคะ ไม่มีออกใหม่ ต้นมะพร้าวตรงนี้ก็โค่นออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่บนถนน เราก็ตัดออก อันนี้ ต้นดอกแค ดอกแค ก็น่าจะเริ่ม ออกดอกแล้วสักเดือนหนึ่งก็มีดอกมั้ง ต้นแค นี่มาตัดมาตรงนี้ก็ต้นชมพู่ อันนี้ยอดมันขึ้นต้นชมพู่แล้ว ยอดมัน นี่ก็เพาะทุเรียนไว้ต้นหนึ่ง อืม แล้ว นี่ พอฝนหยุดตกดอกก็มา นี่ มะเขือดอกก็มา แล้วก็มีผลแล้ว เริ่มมีผล ดอกเล็กๆก็มีเยอะ นี่ ดอกเล็กๆก็มี ถ้าฝนตกเขาจะไม่ ดอกก็จะไม่ออกนะคะ น้ำเยอะ ก็จะไม่ติดดอก พอฝนแรงปุ๊บก็ลูกมาทันที ฝนตกดอกเหลือแค่นี้ ดอกเหลือแค่นี้ นี่ เริ่มออก ฝนแรงก็เริ่มออก นี่ที่เหี่ยวนี่แบบนี้นะคะ ตาก ตากกัด กินเปลือก ต้นก็เหี่ยว
นี่ยอดบวบเราขึ้นหลังคาแล้ว จ้างมัน กี่วันมันก็ตาย เอาร่มไว้ก่อน นี่ ดูมัน เอาร่มไว้ก่อน